Blitz. Gauntlet. Let's get it.
ใครจะซื้อหวาด
ใจเย็นดิ
ซื้อรอบพี่
เออมันต้องมันควรจะมีขวดอันนึงใช่ไหม
ไอ้ก๊อปรูนด้วยพี่แล้วก็ขวด เดี๋ยวต้องก๊อป
เออ คนคนเอาลุ้นคน เอาวิทย์เลย
อ้าว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วก๊อปแล้ว
ต่อต่อต่อกับมันแก๊งนี่มันแก๊ง
สนุกจุงเบย
เฮ้ย regen ให้ regen ให้
เอาเอาเร็วเร็ว เอาพี่ regen ให้พี่
เฮ้ยเอาว่ะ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 เอา
เอาปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือด
ผมเลือกก่อนแป๊บนึง
เอาเรื่อง regen ตลอดเวลานี่หว่าพี่พี่ว่าเราเราต้องเก็บพี่มันจะได้เปลี่ยน rune ให้ เราอยากได้ rune เราอยากได้ rune work กว่านั้น
double damage ไอ้เหี้ยประมาณเนี้ย
เฮ้ยผมว่า rune นี้ก็โกงอยู่นะพี่ไม่ต้องกลับบ้าน
ไอ้เรื่องนี้มันโกงอย่างนี้
โอ้โหกูไม่ต้องออกไอ้นี่นะเนี่ย
เฮ้ย
เอามึง
โอ้โห เขามาแลกด้วยชีวิตเลยเนี่ย
แรง
ไอ้ฝนฝน
เฮ้ยพี่ฝน
ฝน โอ้
ไปไหน
Onslaught.
มึงก๊อปจากเลเวลสิบสามมึงก๊อปไปเหลือเลเวลเจ็ดไอ้เหี้ย
ของผมของผมอย่ายุ่ง
โอ้ไม่ทัน
ไปไหน
อ่ะ
ไอ้เสือ
รูนแยกล่างมารูนแยกล่างมา
เฮ้ย ไปแล้วพี่จ้าเว้ย
ไอ้เหี้ยตาย โอ้โหเยอะเลยเจ๊
เอาโกงโกงไอ้ที่ตอบตรงปอไม่ทัน
Seven six double.
Right away.
เอานะ
เอาพี่
หนึ่งสอง
เอาพี่จัดเลยพี่ยักล่างเลย
เออ
<laughs>
<laughs>
งานมาเลย
As the light commands.
อ้าว เอาโจทย์เก่านี่วะ
ทีเดียวพี่ว่า
เอาโจทย์เก่านี่วะ
ไปไปกินล็อกกินล็อกมา
Burn, heathen!
เก็บดิเอา เฮ้ยเก็บก่อน
Be ready as the light commands.
เอาดิเอาดิ
With piety.
โอ้ไม่ยิงทิ้งหมดเลยเว้ย
Heathen, very well. I have faith in your judgment.